ตอน แมวดำที่ออกทะเล
เตรียมการพร้อมแล้วนะครับ วันนี้เชิญทุกคนพักผ่อนตามสบายเลย แล้วหลังจากนั้น เราจะมุ่งหน้าไปที่คราเก้นด้วยกันนะครับ
ถึงเวลาแล้วสินะ
มีอะไรเหรือครับ หรือว่าคุณ
เทรน
ไม่พอใจอะไรเหรือครับ
อย่านะเทรน
เทรน
ที่แท้เจ้าหมอนี่
คุณก็คือ
พวก โคนอสเหรอ
ใช่ หมายเลขสิบ รินชาวลีครับ
โคนอสคิดจะทำอะไรกับนักกวาดล้างอย่างพวกเรากันแน่ บอกมาเลย
แน่นอนครับ ก็จับกุมคริสดิเกนส์ยังไงล่ะครับ
ไม่ใช่จับกุมมั้งจะฆ่าทิ้งซะมากกว่า
<laughs> ก็อย่างที่พูดแหละครับกำจัดคริสดิเกนส์อ๋อไม่สิ กวาดล้างพวกสาวกดวงดาวต่างหากล่ะ
จัดการเลย อย่างนี้นี่เอง สาวกดวงดาวเป็นเสี้ยนหนามของโครนอส แถมยังเป็นเหยื่อชั้นดีของนักกวาดล้างอย่างพวกเราอีกด้วย ก็เลยมาหลอกใช้พวกเราสินะ จริงไหม
ยังไงเราก็ต้องกำจัดพวกมันอยู่ดีนั่นแหละครับผมว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกนะครับ
สมกับการกระทำของโครนอสเลยนะ เพื่อเป้าหมายแล้วไม่เคยเลือกวิธีการเลย
ใช่แล้วครับ แต่ว่า แบล็คแคท คุณเองก็น่าจะเข้าใจดี ว่าแผนของโครนอสน่าจะต้องสำเร็จเสมอนะครับ <laughs> ไม่ตลกเลยนะ ในเมื่อรู้ว่าเป็นพวกโครนอส เรื่องนี้น่าจะต้องเป็นโมฆะไปเลยนะ
ใช่แล้ว พวกเราไม่ใช่สมุนของโครนอสสักหน่อยนะ
แผนการที่ว่า ก็คิดซะว่าไม่เคยมีมาก็แล้วกัน
นักกวาดล้างน่ะ ไม่ใช่จะยอมให้ใครมาสั่งง่ายๆหรอกนะจะบอกให้
อุดมคติของโครนอสก็คือสันติภาพของโลก ความนึกคิดของพวกเรา พวกคุณคงไม่เข้าใจละสินะ อย่าพูดบ้าๆนะจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็เถอะพวกเราน่ะจะไม่ร่วมมือกับโครนอสอยู่แล้วล่ะ
ใช่แล้วอย่ามาดูถูกพวกเราจะดีกว่านะ
ฮะ นี่แหละนะพวกนักกวาดล้าง
นี่แก
เฮ้ยว่าไงนะ
นี่
เอ้ยเฮ้ย โอ้ยจะบ้าเอ้ย พอเห็นว่าเรื่องราวชักไม่เข้าท่าก็จะลงมือทันที นักกวาดล้างน่ะมันก็แค่พวกป่าเถื่อนเท่านั้นแหละครับ ว่าไงนะ
คุณริว่าครับ งั้นพวกอีเรเซอร์ ไม่ใช่พวกป่าเถื่อนอย่างนั้นเลย มันก็แค่นักฆ่าธรรมดาเท่านั้นแหละ
เข้าใจพูดนี่ ช่างเถอะครับ ยังไงก็จำเรื่องนี้เอาไว้หน่อยกันแล้วกันนะครับ พวกเราน่ะจะปล่อยให้พวกคริสดิเกนส์อยู่ต่อไปไม่ได้ เจ้าหมอนั่นน่ะจะนำพาโลกนี้ไปสู่หายนะอย่างแน่นอน
เป็นไงบ้างสภาพของครีสน่ะ
ก็ไปได้สวยเลย วิชาเต๋าที่ผสมกับนาโนเทคโนโลยี เหมือนกับทดลองวิชาเล่นแร่แปรธาตุไม่มีผิดเลยทุกอย่างราบรื่นดี
ถ้าครีสตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ก็บอกด้วยแล้วกันนะ เพราะคิดว่าอีกไม่นานพวกนักกวาดล้างก็จะแห่กันมาถึงที่นี่กันแล้ว
นักกวาดล้างอย่างนั้นเหรอ มาพูดเรื่องอะไรแบบนี้
อย่าดูถูกพวกมันจะดีกว่านะพวกมันมีแบล็คแคทอยู่ด้วยนะ
อย่างนี้นี่เองเหรอ เข้าใจแล้วพวกนักกวาดล้างให้ฉันจัดการเองก็แล้วกันฉันจะคอยดูความเคลื่อนไหวของพวกมันต่อไปเอง
ก็ดีเหมือนกัน
<laughs> ขำจังเลยขำจนจุดไม่ได้เลยทำไมเนี่ยเหรอ ก็ไอ้พวกนักกวาดล้างนั่นมันจะต้องเป็นเหยื่อของอาวุธที่เราสร้างขึ้นมานะสิ อาวุธชีวภาพที่สร้างขึ้นมาจากเต๋าและนาโนเทคโนโลยี <laughs> เนอะเอคิโดนา
ฉันหวังว่าครีสคงจะตื่นขึ้นมาในเร็วๆนี้นะ
นี่เธอกังวลด้วยเหรอเรื่องเจ้าแบล็คแคทนั่นน่ะ
ก็นะ ฉันก็แค่ เกลียดแมวที่รักอิสระเท่านั้นเอง
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
นี่จะพูดอย่างนั้นสิ
ไม่เอาด้วยลัก
โถ่เอ้ยมันอะไรกันเนี่ย รู้ว่าจะไปเกาะคาเก้นแล้วก็กลัวกันหัวหดหมดเลยเหรอเนี่ย
ค่าจ้างน้อยไปหน่อยละมั้ง
ก็มีเงินเยอะซะที่ไหนกันเล่าฮะ
ฉันก็แค่พูดไปเท่านั้นเองนั่นนะ
<laughs> คนจนมันก็เป็นแบบนี้ละน้องเอ้ย
พูดอีกก็ถูกอีก
นี่ ยังไม่ได้เรืออีกเหรอเนี่ยฮะ
หนวกหูนะถ้ามีปัญญาก็ช่วยกันทำอะไรสักอย่างสิ
มันก็ช่วยไม่ได้นี่ ก็เราน่ะสลายทีมนักกวาดล้างไปแล้วอ่ะ แต่เห็นว่าน่าสงสารที่พวกนายจะไปเกาะคาเก้นกันเอง ฉันก็เลยจะตามไปด้วยยังไงเล่าขอบใจฉันซะสิเจ๋ย
โอ้ยโง่เง่าซะจริง
ใช่ งี่เง่า
ขนาดคราวก่อนยังหลงทางในท่อระบายน้ำเลย
อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเด้
นี่หนูหาเรือให้เอาไหมคะ
อ่ะฮะ
ถึงจะขอร้องยังไงก็ไม่ได้อยู่ดีแล้วนะ กระแสน้ำที่เกาะนั้นแรงจะตายเรือเข้าใกล้ไม่ได้เลยเขาจะได้พูดหรือเปล่าเนี่ย
เหรอคะ ฮะแล้วหนูจะยกสมบัติให้ก็ได้นะ
เออเฮ้ย
เฮ้ย
เอออ้าว
ขอโทษเธอ
เออเออ
เดี๋ยวนี้นะ
โอ้โอ้โอ้นี่อะไรกันเนี่ย
พวกเราคือนักกวาดล้างผู้กล้าหาญที่กำลังหาเรือจะไปเกาะคาเก้นกันอยู่น่ะ เย้ย
ไม่บาดเจ็บใช่ไหมหนู
ค่ะ
โอ้โอ้
อืม อย่าหาว่าพูดไม่ดีเลยนะเลิกไปที่เกาะต้องคำสาปนั่นดีกว่าไม่งั้นตายไม่รู้ด้วย ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆแม่หนูน้อย
เกาะต้องคำสาปอย่างนั้น
โถ่เอ้ยพวกมันน่ะเป็นลูกทะเลแท้ๆ แล้วไม่รู้จักอายบ้างเลยหรือไงกันเนี่ย
พวกคุณลุงน่ะ ขับเรือ กันไปหรือเปล่า
ยังไงซะ สำหรับพวกโครนอสแล้วเราก็เป็นแค่เศษสวะเท่านั้นแหละ
นั่นน่ะสินะ แต่ว่าหมอนั่นน่ะบอกว่าทำเพื่อสันติภาพนี่นะ
เรื่องนั้นน่ะมันก็แค่สันติภาพที่พวกมันอุปโลกขึ้นมาเองต่างหากแล้ว ยังจะมาทำพูดดีอีก
รู้งี้ตอนนั้นซัดมาสักตูบก็คงจะดีหรอกนะ
เขาผ่าแน่เจอคราวหน้าไม่จบง่ายแน่ๆเลย
อืม
แต่ว่าพวกเราเองคนอาจจะเข้าใจสิ่งที่รินชาวลีมันพูดนี่นะ ฮะ อาจจะไม่ค่อยสบอารมณ์ก็จริง แต่การกำจัดพวกสาวกดวงดาวก็เข้าท่าดี ถึงหัวฉันไม่ดีเท่าไหร่อะ แต่ทุกคนในโลกคงคิดแบบนั้น ถ้าว่าจะทำแบบนั้นได้มันคงจะดีอะนะจริงมาก
ก็นั่นสินะ นายนี่มันโธ่เว้ยเป็นนักกวาดล้างไม่ใช่หรือไงกันนะฮะ
ทำงานมันต้องได้เงินนะสินี่มันธุรกิจนะธุรกิจรู้จักหรือเปล่าวะฮะ เออ แต่ว่าฉันรู้ดีนะ ว่าทุกคนไม่ได้มาแค่เพื่อเงินเพียงอย่างเดียวหรอกใช่ไหม
คือว่ามันอาจจะส่วนตัวสักหน่อยนะครับแต่ว่าผมสนใจในตัวคุณมากเลยล่ะครับ อีเรเซอร์ในตำนานของโครนอส แบล็คแคท ทำไมคนระดับคุณถึงมาเป็นนักกวาดล้างด้วยล่ะครับเนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับนายซะหน่อย
แต่ผมว่ามันเกี่ยวกันมากเลยนะครับ ผมน่าครุ่นคิดมาตลอด ว่าอยากจะเป็นอีเรเซอร์ชั้นเยี่ยมอย่างคุณบ้างนะครับ ตัวคุณตอนสมัยที่ยังอยู่กับโครนอส เป็นเป้าหมายเดียวของผมที่คลั่งไคล้มาตลอดเลยล่ะครับ
ไงคะ
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะ
เหมือนเศษไม้เก่าๆมากกว่า
ไม่เอาน่าอีฟ
ฮะ
นี่อย่าบอกนะว่าจะให้เรานั่งไอ้นี่ไปเกาะคาเก้นน่ะฮะ
นี่พอทีเถอะนะ
เออเออเออนี่นี่นี่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะว่าหรอกนะ เออ โอ้โห ยาฮู เรือลำนี้นี่เจ๋งจริงๆเลยแบบนี้ไปเกาะคาเก้นได้แน่ๆเลยเนี่ย ยาฮูยาฮูยาฮู
นึกแล้วว่าใช้ไม่ได้สินะ
อยู่ไอ้
นี่แล้วหนูจะไปไหนอ่ะ
ไปหาเรือที่มันใหญ่กว่านี้
โอ้โอ้
เย้ย ถ้างั้นจะแก้แค้นเหรอครับ ให้กับคนที่ชื่อว่าซายะน่ะ <laughs> ตอนที่หมายเลขสิบสามอย่างคุณน่ะไปจากโครนอสน่ะ พวกเราก็อ่อนกำลังลงมากเลยทีเดียว งั้นเราก็คุยกันง่ายขึ้นไม่ใช่เหรอครับ มีเป้าหมายเดียวกันนี่นา มาร่วมมือกันกำจัดพวกสาวกแห่งดวงดาวเถอะครับ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่พวกโครนอส
ทำไมล่ะ
กลุ่มนักกวาดล้างก็เป็นแค่นกต่อ เพื่อสายตาสาวกแห่งดวงดาว พวกนายต่างหากที่จะลงมือเอง
อย่างนี้นี่เอง มองออกหมดเลยสินะครับ คุณอยากจะบอกว่าพวกเราน่ะขี้โกงใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าโครนอสน่ะจะทำงานพลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดทำไมน่ะเหรอความพ่ายแพ้ของเราหมายถึงจุดจบของโลกนะครับ เพื่อการนั้นแล้วเราจะเลือกวิธีการไม่ได้
นี่แม่หนูน้อยถ้าไม่รีบกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวพ่อแม่จะเป็นห่วงเอาได้นะ
ไม่อยู่แล้ว
เอ๊ะ
พ่อกับแม่ของหนูไม่อยู่แล้ว
อ้าว
ที่ว่าไม่อยู่นะมันคือ
ฮะ
ภารกิจของโครนอสมีความจำเป็นเสมอ เราน่ะต่างจากนักกวาดล้างที่ทำเพื่อเงินอย่างเดียวนะครับ
ฉันก็เป็นนักกวาดล้างนะ
ไม่หรอกผมว่าคุณน่ะเหมาะกับโครนอสที่สุดแล้ว อย่ามัวเป็นนักกวาดล้างอยู่เลย กลับมาที่โครนอสเถอะนะครับ ถ้าเป็นคุณแล้วก็ท่านผู้เฒ่าจะต้องยินดีอย่างแน่นอนเลยครับ
นายนี่ช่างไม่เข้าใจอะไรเอาซะเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
ฉันอยากเป็นนักกวาดล้าง ถึงได้แยกตัวจากโครนอสฉันคิดที่จะทำแบบนี้ก็เพื่อจะได้มีชีวิตอย่างอิสระยังไงเล่า จนป่านนี้แล้วฉันไม่คิดจะกลับไปที่นั่นหรอกนะ
ทอดทิ้งคุณธรรมเพื่อความรักนั่นก็คืออิสระของคุณอย่างนั้นเหรอครับ ผมจะถามคุณอีกนะครับเทรนฮัทเน็ต จะกลับเป็น Eraser ของโครนอสอีกครั้งหรือเปล่า
ครีดน่ะจะเป็นคนเก็บมันเอง และจะไม่ยอมให้โครนอสมาขวางทางนะ
อย่างนั้นเหรอครับ คุณไม่ยอมเข้าใจจริงๆด้วยสิ นักกวาดล้างไม่มีทางชนะโครนอสได้หรอก เพราะความมุ่งมั่นของพวกเรามันผิดกัน
มันจะจริงเหรอ แต่ฉันว่านักกวาดล้าง อาจจะเป็นฝ่ายที่มีความมุ่งมั่นมากกว่าก็ได้นะ
ถ้าอย่างนั้นจะลองดูหน่อยไหมล่ะครับเฮ้ย
เจ้าพวกนี้
อะไรของมันเนี่ย
นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย
สะท้อนกลับ
อะไรกันเนี่ย ถ้าโดนเข้าแล้วก็ถึงตายใช่ไหมยะนี่นะ
หรือว่าจะเป็นวิชาเต๋า
ร่างภาษานาโนเทคกับวิชาเต๋า นี่เหรอที่สาวกดวงดาวต้องการน่ะนี่
หน่อยย่า ไม่เป็นไรนะ
ผีหลอกผีหลอกผีพวกนี้ที่ทำกับพ่อแม่ของหนูหนูจับได้เลย
ฮะ นี่เธอน่ะไปที่เกาะคาเก้นด้วยเหรอเนี่ย
ตอนนั้นพ่อกับแม่ออกเรือไปที่เกาะคาเก้นแต่แล้วพวกมันก็
อย่างนั้นเหรอ เอาละฉันเข้าใจแล้ว งั้นรออยู่ที่นี่ก่อนกันแล้วกันนะผีร้ายที่ทำแต่ความชั่วน่ะพวกเรานักกวาดล้างจะกำจัดมันให้เองนะ
นักกวาดล้าง
ใช่แล้วจ้า อืมย่า
อันนี้ก่อน
ไม่เป็นไรนะ
รีบหนีไปเร็วเข้า
ไปกันเถอะ
ครับ กระจอกหน้า ฮะ
เฮ้ย
อะไรกันนะ ฮะ นี่คุณ จะต่อสู้เพื่ออะไรกันล่ะครับเนี่ย
ฮะ เออ ฉันก็เป็นนักกวาดล้างเหมือนกันนี่ ก็แค่ช่วยกำจัดสิ่งที่ทำร้ายคนอื่นเท่านั้นเอง เข้าใจหรือยัง
เออฮะ คุณเครน
นี่แหละคือ นักกวาดล้างยังไงล่ะ
<laughs> นักกวาดล้างเนี่ยบ้าใจเลยนะครับ ไม่ได้เงินใช้สักหน่อย แต่ก็ยอมต่อสู้เพื่อผู้คน
นายมันก็บ้าพอๆกันนั่นแหละนะ
<laughs> อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ย่า
ถ้าพวกเราช่วยเป็นนกต่อให้ จะเอายังไงต่อไปก็เชิญเลย
พวกเราจะยอมให้โครโนสใช้งานก็ได้
ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ทุกคนอุตส่าห์ยอมมากับผม
พี่ชายคะ
เอ๊ะ นี่แม่หนู ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
ขอร้องแล้วค่ะพาหนูไปที่เกาะนั้นด้วยเถอะนะ
ไม่ได้หรอก ที่นั่นน่ะมีผีเยอะแยะเลยนะ
คือว่า ถ้างั้นพ่อกับแม่หนู
พ่อกับแม่ของหนูอย่างนั้นเหรอ
ต้องอยู่แน่ๆเลยพ่อกับแม่ต้องอยู่ที่บนเกาะนั้นแน่ๆเลย ไม่ผิดแน่
เอาล่ะฉันเข้าใจแล้ว งานชิ้นนี้น่ะฉันขอรับไว้เองก็แล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะพี่ชาย โชคดีนะคะ
จะอืม อ้าว
นาโนเทคผสานกับวิชาเต๋าเหรอ ถ้าจะล้ำลึกกว่าที่คิดเอาไว้แฮะ
เยรินนั่นไปไหนซะแล้วล่ะฮะ
ก็เห็นเขาบอกว่ามีงานต้องทำ
งานเหรอยังลังเลไม่เปลี่ยนเลยนะเยเนี่ย ช่างเถอะ ตอนนี้เราก็มีผู้หญิงจอมโลเลคนหนึ่งแล้วนี่นะ
เอาดิเธอ พวกสาวกดวงดาวนี่
ดาราสาว ระดับโลก เอคิโดนาบาลัส คิดจะทำอะไรไม่ทราบ
ครีตน่ะ คนที่คิดจะเล่นงานครีต ต้องถูกกำจัดทิ้ง
เฮ้ยนั่นมัน
เออเออ
ให้ตายสิ ยายบ้านั่นน่ะ <laughs>
ครีต